สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับ สวัสดีทุกๆคนครับในช่อง YouTube ครับ อยู่กับช่องน้อยแทรกเตอร์ครับ สิพาไปดึงรถครับพี่น้อง ไปดึงรถอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปดูกัน เดินทางนี่ครับ กำลังไปครับ อันนี้ทางผมกรีดไว้ หลุมหลายโพดครับพี่น้องก็เลยมาเสียสละ กรีดทางให้หน่อยนึง เจ้าของบ้านเขาจะว่าบ่หูกัน นี่ห้องผู้ใดกรีดตื้มนี่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ บ่หัวห้อยผู้ใดกรีดไว้ที่กันครับห้อยรถหน่อยกรีด น่าจะเป็นพี่โจ้ครับ เพิ่น เรียกความช่วยเหลือ ด่วน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิงดึงรถอีหยังขึ้นเป็นแบบใดคือว่าได้เอินคือว่าได้เอินรถใหญ่ไปดึง นะครับ บ่ไกลจากหมู่บ้านครับ นี่ผมออกจากบ้านผมมาแล้ว ประมาณ หนึ่งกิโล ตกหลุมนี้ครับทาง ทางหลุมลัง ฝนก็สิมาครับฝนมืดตึ๊บมาแล้ว ล่มตึงตึงอยู่ ลกแช่แล้วมื้อนี้ คิดว่า ไถงานค่าไว้ครับ งานแปลงตัดหากยางนะ ที่ว่า ผมถ่ายคลิป เทคนิคการกลับลำในช่องใน ในร่องยางสั้นนะครับ น้ำมันรถไถก็เหลือหลายปานนี้แล้วครับเหลือน้อยๆ ว่ามาดึงรถให้แน่เพิ่นว่า อยากรถอีหยังครับไปเบิ่งก่อน บ่ได้ซอเพิ่น มาซอยเพิ่นก่อนครับ จักรถอีหยังก็ซอยก่อนล่ะรถจมหรือว่ารถอีหยังก็ต้องซอยกันก่อนครับ มีหยังก็ซอยกันครับโอกาสหน้าเพิ่นก็ได้ซอยเฮาคืน อาศัยพึ่งอาศัยอาศัยกัน ซึ่งกันและกัน นะครับ เห็นมาเห็นอะไรบ่นี่ รถไถเหรอครับแต่จักสิติดลมหรือติดต่อ โอ้หลุมไหลครับพี่น้องเอ้ยโดดย่องๆเลยในรถเนี่ย นี่ฟังข้างในนี่บ่ได้ยินเสียงเลยครับได้ยินเสียงเครื่องหรอครับวือวือวือครับ ติดต่อวะครับเนี่ย น่าจะติดต่อ เฮ้ย หรือว่ารถเขามาซอยแล้ว รถไถมีสองคันแล้วครับ โอ้ยรถติดคีบเอามาไถ พี่น้อง ไถป้ายาง ขึ้นแล้วบ่ หางก็ห้างครับซ่อมหางอยู่ เอื้นไปเอื้นมากกับฟ้าวมาโลด นี่ หางกับซ่อมมาแล้ว <laughs> ฝ่าว่าสิบฮะ
มันมาข้าวคนมันขึ้นเนาะ
เฮ้ย มันเป็นแผลไหนก็จะเอาไถขีบมาไถอีกอยู่
ฮะเออ
อ๋อมันไถได้อยู่เรื่องไถมันปีต่อ
ไอ้ช่วงมันยุบคนว่ามันต่ำตัวมันว่า
ต่ำต่อ
มันเป็นหยังก็ว่า
ปีต่อ
ปีนต่อ
เบิ่งแหวนรถนอนอยู่นี่เขาว่า
นอนขี้เล็ดเลยบ่ เฮ้ยมันใส่ขีบมาไถเนาะเพิ่นเกิดประสบการณ์เพิ่นมีอยู่ <laughs> ปิยะมาใส่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้
เสียยามาซอยแล้วครับ
เออ
บ่
ไม่อยู่หลุมนึง แล้วบ่ได้ถ่ายวิดีโอมันถ่ายจังได
รถขีบลมครับ เบิ่งความเสียหายของเพิ่นก่อน เป็นยังไงเนี่ย
ต่อครับเครื่องก่อน
ร่องรอยความเสียหาย ลมบิเลียดเลยครับ ลมขนาดยืดขนาดยืดร้องลมอยู่เนาะ
มีตัว
เพียนต่อ มันก็หนักเทิงเนาะเบิ่งขีบเพิ่นครับ หนักเทิงโอ้ยมีไปเลียดเพิ่นว่า นี่ครับหลอกกระทะชื่อกระทะกลับมาแล้ว โอ้ยมันถึงหนักเทิงเนาะ ดีครับมีขีบมีโค้งกันอยู่ความเสียหายไม่เท่าไหร่ บ่มีหยังเสียหายครับ สภาพดีอยู่ เปื้อนขี้ดินหน่อยนึงบ่เป็นหยัง
เข้าแล้วนอนหนักมันลอย
โอ้ยล่มแล้วก็ลอยตัวเนาะ
ร้อนเลย
มันมันสิขี่มันติดเครื่องบ่เป็นหยังบ่เนี่ย
หัวรถกินแล้ว
แม่นบ่ น้ำมันเครื่องเช็คไปน้ำมันเครื่อง
ตู้น้ำมันเหียไป
ถามพ่อเบิ่งเช็คน้ำมันเครื่องไป
ว่า เช็คน้ำมันเครื่องไป เช็คน้ำมันเครื่องไป น้าน้อยบอกว่าเช็คน้ำมันเครื่องไป
มันเครื่องเช็คไปเนาะนี่
เช็คน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเช็คไป
น้ำมันเครื่อง
ย่างไปบ่ได้ยินลมมาพี่ อ๋อบ่ไหล เอาครับเราลองติดเครื่องออกไปเบิ้ง ขับออกไป ย่างเข้ามาแล้วใส่ขับออกไปพร้อมครับ อ่าเครื่องปกติครับ เอ้าขีบเข้ามายุ่งสิ อ่า ปกติครับ คือปกติโอ้ อ่าขี่ปกติครับ เอา ยกสูงไรเถอะ ยกขาหน้าขึ้นครับ โอ้ย โอ้ เอาเอาออกไปครับ เออแม่นั่ง เออเด้อคนเอ้ยกลับบ้านเขาเด้อบ้านนี้กลับบ้านกลับซองไม่นอนอยู่นี่ นอนทงนอนคาจะไหนเนาะ รถมีเจ้าของอยู่ไหม รถมีเจ้ามีหน้าอยู่ มีคนดูแลอยู่นี่มานอนทานอนทงอยู่ไหนเนาะ วู้ กลับบ้านกลับซองเขาเด้อไม่ใช่นั่งเลย เอาออกไปกันครับ ปีนต่อ
แต่ทอไม่บาท
รถใหม่ๆ
ห่างรอหา
หลุมทวนมาท่าน
แล้วนะพี่แม่พี่
สื่อของไม่เห็นไหมเห็นแต่ของเก่าไว้
มันชินกับการรถติดมันไหนมันเอาไฟฉายมาให้เจ้าพ่อ
เป็นจริงปั๊มเนี่ย เสียงดังเลย
ประจำ
บ้านนี่เงียบนี่จริงๆบ่ได้ยินเลย
โอ้เงียบโอ้มัน
เอาครับ หมอแม่มันอยู่ที่พัก
บ่ได้ถอดต่อพักเนาะ
เออ เสียงเสียงอย่าไปเสียงดังป่ะ
หน่อยเป็นไปไม่ได้
เฮ็ดเฮ็ดสปริงอ่ะดัง
เอา
โอ้ยไปรอดไปก็อีตานั่น
ดีอันเนี่ย
คนละขวดเลยป่ะ
เออเข้าหากินน้ำกันก่อน
โอเค
ห้องพักบางทีก็บ่ดังหน่อย
เอาครับ แมน
ของพี่ก็บ่ดังเลยเฮ็ดเป็นหมื่นเป็นหมื่น
ถอดพักนะ
เออ
เจ้าเทอร์โบดิ
ฮะ
เทอร์โบบ่ดัง มันจะ
ถึงบ่ต่อได้ก็บ่ดัง พี่ตัดตรงเลยวันนี้แม่งดังยิบหายเลยวันนี้
<laughs>
โอ้โหไอ้วะหูอื้อเลยลงรถมาหูออก
เอ้ยตะกี้บอกกันเคยหูเรื่องขับรถเจ๊ก
ยังไง ดังกันกูปอดดอดดอด
เพราะบักแจ้งกันดังกี่ไร่พวก
มันดังมันยังแสบ
มันดังกี่ไร่พวก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ